ครับเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพผมนายสุรเดช จิรัฐิติเจริญสมาชิกวุฒิสภาครับท่านประธานครับวันนี้เองผมขอปรึกษาหารือเรื่องถนน ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสามสิบสามนะครับ สายสายใหม่นะครับช่วงกมหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดถึงกมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ ระหว่างอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกถึงอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีท่านประธานครับทางสายนี้คือทาง เอ เอช หนึ่ง ทางหลวง อาเซียนไฮเวย์หมายเลขหนึ่งนะครับซึ่งเป็นทาง ต่อเส้นทางเป็นสี่ช่องถึงแปดช่องการจราจรแล้วเกือบทั้งหมดมีเส้นนี้นะครับเนื่องจากว่าเดิมทีช่วงเก่านะครับไม่สามารถก่อสร้างเป็นถนนได้เพราะติดเป็นถนนเขตต้นไม้สวยจึงมีการตัดถนนใหม่ เป็นทางสายใหม่ในช่วงดังกล่าวนะครับแต่แต่ว่าเนื่องจากว่านะครับบางช่วงนะครับระยะทางนี้ยี่สิบเก้ากิโลแต่บางช่วงไม่สามตลอดเส้นทางเป็นช่องสี่ช่องถึงหกช่องการจราจรแต่มีสองช่องเอ่อสองช่วงนะครับยังเป็นสองช่องการจราจรอยู่คือที่กมหนึ่งร้อยสี่สิบสองบวกห้าร้อยถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบวกห้าร้อยระยะทางเจ็ดกิโลเป็นช่วงของบ้านอำเภอบ้านปากพี ตำบลปากพีอำเภอปากพีจังหวัดนครนายกนะครับซึ่งและอีกช่วงหนึ่งคือช่วงกมหนึ่งร้อย ห้าสิบหกนะครับถึงกมหนึ่งร้อยหกสิบสองนะครับ ระยะทางนะครับระยะทางหกกิโลเป็นสองช่องการจราจรเช่นเดียวกันท่านประธานครับสองช่วงดังกล่าวนะครับ ทางหลวงหมายเลขสามสิบสามนะครับ เอ เอช หนึ่ง นะครับซึ่งเป็นสี่ช่องการจราจรถึงหกช่องการจราจรมีสองช่องนี้นะครับทั้งทั้งที่เพิ่งก่อสร้างเสร็จนะครับแต่ยังไม่สร้างเสร็จตลอดสายทำให้ประสิทธิภาพการเดินรถนะครับล่าช้านะครับเกิดอุบัติเหตุโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนในพื้นที่สองข้างทางสืบเนื่องมาจากว่า เดิมทีเป็นถนนชุมชนและอยู่ๆก็มีทางตัดใหม่นะครับชาวบ้านไม่คุ้นเคยนะครับแล้วบริเวณดังกล่าวมีชุมชนในเช่นในช่วงต้นนะครับในช่วงกมหนึ่งร้อยสี่สิบสองมีของบ้านอำเภอปากพีนะครับตำบลปากพีอำเภอปากพีนะครับนครนายกก็มีอุบัติเหตุบ่อยครั้งรวมกระทั่งถึงในพื้นที่ ในช่วงกมหนึ่งร้อยห้าสิบหกนะครับช่วงอำเภอเมืองนะครับบ้าน บางพระไอ้บ้าน บ้านพระนะครับตำบลบ้านพระเป็นหมู่บ้านของ เมืองผลไม้หรือบ้านดงบังบ้านของดอกไม้สวยนะครับซึ่งชาวบ้านสัญจรปกติเยอะอยู่แล้วอยู่ๆตัดมานะครับแต่ว่าตัดมาใหม่แต่ว่าระบบการจราจรไม่ดีพอนะครับไม่มีประสิทธิภาพทำให้อุบัติเหตุได้ดังนั้นเองนะครับจึงเรียนผ่านบรรทัดไปยังทางรัฐบาลนะครับช่วยสนับสนุนโครงการถนนสายสามสามให้ทำเป็นสี่ช่องจราจรให้สมบูรณ์แบบตลอดทั้งสายซึ่งระยะทางเพียงแค่สิบสามกิโลเมตรเท่านั้นตลอดทั้งสายนะครับเพื่อที่จะลดอุบัติเหตุของพี่น้องประชาชนนะครับเพิ่มประสิทธิภาพในการขนส่งนะครับในโอกาสต่อไปครับขอบคุณครับ